สวัสดีครับ
วันนี้บอสจะมาทำอะไรครับ
ตาตา ลูกโป่ง
เล่นลูกโป่งใส่น้ำใช่ไหม
ใช่
มีคนละอัน ไปสวัสดีค่ะ
ดิงดิง
อาไหม
อะไรวะ
อะไรอะไรอะนั่นน่ะ
แกะ
โอ้ มีลูกโป่งตั้งหลายอันแน่อาวัดแกะมั่ง
ไม่รู้
อ้าวหยิบอันนั้นมาด้วยอันนั้นเอาไว้ใส่น้ำ มีกี่ลูกอ่ะสองนับสิ แม่ถือไว้ให้ หยิบมา
สอง สาม สี่ ห้า
นับดังๆ
9 10 11 12 13 4 5
ดังๆครับ
16
เป่าก่อนเป่าเลย
17
ดึงไม่ได้ดึงไม่ได้ต้องเป่านี่
18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31
เป่าสิ
32
เป่านี้
33 33 34 35 36 37
37อันเหรอไหนแม่ดูดิ37อันจริงเปล่า37จริงด้วย
นี่ไปดูนี่เร็ว
ไบร์ทมาดูนี่เลยป๊ากรอกน้ำมันเห็นป่ะ ทิ้งเลยอ่ะ
เดี๋ยวแตก
ไม่แต่มันเหนียว
ไม่แตกไม่แตกมันเหนียว สีเขียว
37
The wheels on the bus. นี่แหละ Yeah! อุ้ย The wheels on the bus. น้องเต็มจัง อุ้ย
อ๋อ
แต่เนี่ย
เออดึงออกเลย มันจะได้เติมทีหลายๆลูกแค่หลายๆลูกอ่ะบอสดึง
37
ทีละลูกแล้ว นับสิบอสมีกี่ลูก
36 ลูกแล้ว
36ลูกแล้วเหรอ
ลูกแล้วเดี๋ยวโยนแตก
อ่ะดึงออกมาทีละลูกสิ อ่ะดึงมาทีละลูกแล้วใส่
ใส่แล้วทำแตก
แต่ก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไหนให้แม่ดูลูกหน่อย ดึงให้แม่ดูลูกหน่อย
อ้าว
สีอะไรเนี่ย สีอะไร
อ้าว
สีอะไร
สีอะไรสีอะไร
เขียว
ไหน
โอ๊ย แตกสิปลาก็แตกสิ อันนี้สีอะไร สีเขียว อันนี้สีอะไร อันนี้สีอะไร
แต่
นี่สีอะไร
สีเขียว
อันนี้ และอันนี้สีอะไร เขียวอะไรอ่ะ สวัสดีค่ะสิ
ตุ๊กตา
จะ นี่
ปล่อยด้วย
เขาจะหยิบมาเลยลูกนี่ไม่ใช่
โอ้โอ้
มันดึงถึงนี่ดึงถึง นี่
เนี่ย เนี่ย โอ้ยโอ้ย
โอ๊ย ไปนี่
โอ้ยมา
นี่มันลื่นได้ด้วยเห็นไหม เอ้ย
Yeah!
อาบน้ำเลยนะ
จ้ะ
หืม
บอกว่าทำแตกหน่อย
เอาสิ สีเขียวอยู่ไหนสีเขียวอยู่ไหน
อยู่นี่นะ
อ่ะ
อยู่นี่จ้ะ
อยู่นี่จ้ะ สุขสบายดีหรือไรสุขสบายดีหรือไร สีน้ำเงินอยู่ไหนสีน้ำเงินอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
ไหน อยู่นี่จ้ะ
โอ้ย
สีแดงอยู่ไหนสีแดงอยู่ไหน
แต่ นี่จ้ะ
สีส้มอยู่ไหนสีส้มอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
อยู่นี่จ้ะ อ่ะเรามาทำแต่กันอีก นี่แม่ทำให้ดูมันพ่นน้ำได้ด้วยนะเห็นป่ะ ได้ใบพ่นน้ำใส่บอสละ
<laughs>
นี่แม่ทำให้ดู นี่ สีชมพูอยู่ไหนสีชมพูอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
สีน้ำเงินอยู่ไหนสีน้ำเงินอยู่ไหน นี่บอส สีชมพูอยู่ไหนสีชมพูอยู่ไหน สีเหลืองอยู่ไหนสีเหลืองอยู่ไหน
ไหนไหน ไหน จ้ะ ไหนของเรา
ของเขาจ้ะ
เอา
อันนั้นอะไรอันนี้อะไร
เหลือง
สีเหลืองอยู่ไหนสีเหลืองอยู่ไหน สีน้ำเงินอยู่ไหนสีน้ำเงินอยู่ไหน อันนั้นสีส้มละ
สีส้มอยู่ไหนสีส้มอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า
ไม่ต้องบีบเดี๋ยวบอบีบ
อ่ะบอยบีบนะ อ่ะ บาย เอ้ย แค่นั้นเองสีเขียวอยู่ไห สีเขียวอยู่ไหน
เดี๋ยวเสื้อพอเปียกแล้ว
อยู่นี่จ้ะ
อ้าว
แตกเลยอ่ะ ระวังด้วยนะเดินดีๆนะ ไปนั่นสีอะไรลูก สีอะไรคะ ไบร์ทสีอะไรอ่ะ สีน้ำเงิน
สีเขียว
สีน้ำเงิน อันนี้สีอะไร สีส้ม เป่าไม่ได้หรอก มันแตกไปแล้ว
แต่
ไหนสีเงินยื้อไหน
เอาหัวทิ่ม
อยู่ดีจ้าอยู่ดีจ้า
อันนั้นสีน้ำเงินเหรอทำไมมันเหี่ยว
อะไร
ทำไมมันเหี่ยวแล้วอ่ะ สีชมพูอยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน มาแม่จับอ่ะ สีชมพูอยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน
ก็แต่
อ่ะถือ ถือ
อุ้ย ว้า เสียไป
อ่ะสีชมพูอยู่ไหน สีชมพูอยู่ไหน อ่ะไป อ่ะ
อะตัว
เหลือ4อันนะ เหลือ44อ่ะเหลือ40อัน
เหลือกี่อัน
40
อ้าวทำไมมันเหี่ยวหมดแล้วหนูมาบีบน้ำออกอ่ะ ไป
แต่มัน
แตกแล้วอ่ะ เก่งไหม บริหารนิ้วมืออ่ะ หมดยัง บ้าครับ เล่นเสร็จแล้วเก็บไปทิ้งถังขยะด้วยแล้วเนี่ย เดี๋ยวรกบ้าน อ่ะ มาเก็บแล้ว เก็บใส่มือแล้วเดินไปทิ้งถังขยะก่อน เก็บไปทิ้งให้หมดหรอก เก่งมาก หมดยัง โอเค หมดแล้ว